สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yut R Channel วันนี้จะแกงปลาไหลใส่ใบมะระ รับรองว่าอร่อยแน่ๆ มาดูขั้นตอนและวิธีการเป็นยังไงบ้าง ตามมาดูกันครับ
หลังจากใส่ขี้เถ้า มันก็บ่คาวเนาะ
เออ มันก็กินอยู่
มันมีคาว ยางเหนียวก็บ่มี
บ่ เกี่ยงคอนรอน แต่บ่ใส่มันหลายว่าได้มันเหนียวซื่อ
เอาใบบักอื้อมาขูดออกก็ได้ ใบฟักทองก็ได้ ใบฟักทอง
เออ มันบ่มียางกัน มันก็เกี่ยงคอนรอนโลด จำเป็นเขาก็มันกิน มันแข็งเด้โตนี่
ปลาไหล
ยางหลายเด้นั่น
เราทำการหั่นปลาไหลสองตัว
สองตัว
นี่ เอามีดมาทุบทุบทุบหน่อย ทุบให้กระดูกสันหลังมันหักนี่ นี่ ทุบให้กระดูกมันกรอบ
เอาไปปิ้งก็สิคักอยู่ได้แหละเนาะ
เออ
ที่บ้านเฮาก็ปิ้งนี่แหละ
ก็มาหั่นเป็นท่อนท่อนนี่ มาหั่นเป็นท่อนมานี่ ท่อนพอประมาณ
มัน
อีก วันนี้จะทำสองตัว
ทำสองตัว
ให้กระดูกมันเปราะ กินง่าย
ทำอาหารลาวแล้วลาวอีสานเด้อนี่ ไทยอีสานเด้อนี่ บ่แม่นของกรุงเทพฯเด้อนี่ <laughs> ไม่ใช่แกงเผ็ดเด้อ แกงลาวนี่
อ่อมปลาไหล
อ่อมปลาไหลอีสาน
นี่ สองตัว ได้เยอะแล้วนี่ ได้หลายเนาะ
ได้อยู่เด้อนี่ คนลาวเขาอิ่มนี่แหละนี่ดิ ได้จังซี่ดิ
กินสี่ห้าคนได้สบายเลยนี่
เออ
ได้หลายแล้วนะ
กินบ่หมดเสียคนบ้าน
แต่หอมหลายก็กระเทียมเนาะ
หอมแดงดิ
หอมแดง ดับคาว
ตำมันฟงเด้
ละเอียดมาก พอบุบๆเนี่ย พอบุบเนาะ
เออ พอบุบๆ ซื้อ อันตะไคร้อยู่ไหนเนี่ย
มาตั้งไฟ
ตั้งไฟก็ใส่
ใส่เครื่องแกงลงไป
เกลือมัน
เออ มีเกลือ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง ประมาณช้อนชา
ใส่ให้มันหอม
ผงชูรส มาคลุกใส่กันนะ คนหน่อยนะ
คนมันเข้าเครื่องหอมหมดแล้วมันจะนั่นก็
คนให้เครื่องมันเข้ากัน
น้ำปูน้ำปลา ปลาแดกด้วยบ่ น้ำปลาร้าใส่ด้วยเด้อ มีปลาร้าเด้อ ปลาร้าใส่นิดหน่อย เอากลิ่นมัน น้ำปลาร้า เพราะว่าใส่ผักด้วย
นี่ใส่ปลาร้าลงไป ประมาณช้อนทัพพีนะ
เออ ทัพพีนี่
ปลาไหล
หวาน เอาน้ำใส่บัด
นี่อร่อยของป้าเนี่ย สูตรป้าอร่อย
สูตรอีสานบ้านเฮานี่ อีสานบ้านลาวนี่ล่ะ สูตรบ้านลาว
ข้อสำคัญต้อง ขั้นแรกต้องเอา ทำให้มันไม่คาวอะ ใช้ขี้เถ้า ใบตะไคร้ ใบหัวไคร้ก็ได้ มาขูดบ่
เออ
มาใส่ มาขยี้ ขยี้ ใส่ปลาไม่ให้คาว ขี้เถ้า ตะไคร้ ขยำ ขยำใส่ปลา รสไม่ให้คาว
ดับกลิ่น
ดับกลิ่น ปลาไหลนี่ถ้าใครทำไม่ดีไม่อร่อยนะ มันคาวเนาะ ต้องคนเก่งอ่ะ เฮ็ดโอเคอะ ปลาไหลมันแซ่บอ่ะ แต่ว่ามันหั่นคาว ผมเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
บ่เอาข้าวเบือเหลืองนี่ ใส่บ่ข้าวเบือนั่นดอก อันนี้ใส่กับข้าวเบือนี่ที่กันเนาะ ข้าวเบือเหลืองเด้อนี่ ข้าวเบือดำบ่เป็นข้าวเบือ
นี่ข้าวเบือนะนี่ นี่ข้าวเบือที่ตำไว้แล้วเนี่ย
ใช่ดิ
เออ ทำไว้ให้มันแห้ง สามารถเก็บได้นานนะนี่ นี่ ทำเป็นแห้งๆ สูตรข้าวเบือใหม่ นี่ ทำให้แห้ง เหมือนข้าวคั่ว แต่ไม่ใช่ข้าวคั่ว
ทำพอมันเหลือง
ๆ เออ โอ้ กลิ่นหอมเนาะ ตะไคร้มันออก ไข่เครื่องเทศมันออกได้หอม
นี่ขนาดเอาเครื่องใส่แล้วก็ปล่อยมัน ปล่อยมันสุกจนได้เบา
นี่ก็ปล่อยเช็คดูให้มันสุกนะ
ได้เอาอันนั่นใส่
คอยดูว่าพอสุกก็ หลังจากนั้นค่อยเอา
เติมน้ำดู เติมน้ำแล้วผักสุกเรียบร้อย เอาเจ้า นี่พริกชี้ฟ้า พริกปันใหญ่
พริกแม็กลงไป บ้านเราก็ใส่พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู แล้วแต่ใครชอบเผ็ดใส่มาก ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยเอา นี่ อยู่นี่ไม่ อยู่นี่หายาก ใช้พริกแม็กแทน นี่ ใส่พริกแม็กเอา พริกแม็กก็อร่อย เผ็ดเหมือนกัน เผ็ดกลางๆ เข้ากับพริกจินดาแหละ เผ็ด จินดาเมืองไทย ไฟมันโอเค มันสุกง่ายครับ เดี๋ยวน้ำไม่ต้องมาก ขลุกขลิกขลุกขลิก
เพราะสันมันบ่นั่น ต้องเฮ็ดให้มันแห้ง โอ้ เฮ็ดให้มันมีน้ำ ให้มันนัวเข้าไปก่อนเด้ มันสุกแล้วก็น้ำเติมบาดนี้ ตามเติมเอาประมาณ
ให้เครื่องมันเข้าตัวปลา โอ้ กลิ่นหอม กลิ่นหอมมาเลย กลิ่นพริกออก ตะไคร้ออก หอม
นี่ได้ไหม ได้ เอาน้ำผสมไป
เอา นี่น้ำใส่ พอประมาณนี้แหละ ท่วมตัวปลาหน่อย เพราะเรามีเครื่องผักเคียงเยอะ ผักใส่เยอะ หม้อขนาดกลางได้เลย ปลาไหลสองตัว กินห้าคนสบายเลย ห้าคน
นี่เด้ จะปิดเท่านั้นตัว ปิดแล้วก็จะเอาเครื่องใส่ไหม
เคี่ยวให้น้ำมันเดือด ปล่อยไว้ก่อนให้มันสุก ให้ดูปลาสุก
ให้มันสุกแล้วบาดนี้ ประมาณมันน่ะ เฮาจั่งมาบักเขือ ผักที่ลงใส่หน่อยหนึ่งก็หมด
มะเขือประมาณห้าหกลูกได้ นี่ แล้วแต่ ลูกใหญ่ลูกเล็ก แค่นี้แหละ ง่ายๆ ใครไม่เคยลอง ลองไปทำดู อร่อยแน่ สูตรป้ารับรองอร่อย
มันอร่อยแต่บ่มีปลาแดกใส่อยู่ <laughs> อาหารนี่มันขาดปลาแดกบ่ได้ ปลาร้าบ่ได้เด้อ อาหารปลาไหลนี่
ปลาไหล ป้าบอกว่าอาหารปลาไหลนี่มันขาดปลาร้าไม่ได้ เพราะมันดับคาว ดับกลิ่น รสกลมกล่อม ใส่ปลาร้าลงไป
เออ อาหารกับอีสานมันต้องมีปลาร้า
ปลาร้า เช็คดู สุก เดือดพุดพุดพุดหอม ใส่มะเขือลงไป
หอมบ่มีแท้ๆ ก็เอาบักเขือพวง มันอร่อย บักเขือนี่หาบ่ มันจำเป็นบ่มี
ตอนนี้มันเพราะเพิ่งผ่านหน้าหนาว ยังไม่ออกลูก มะเขือพวง ใส่มะเขือพวงอร่อย ป้าบอกต้องใส่มะเขือพวงอร่อยมาก
เขือที่มันก็ยังจะ เมี่ยงบักเขือสุกก่อน เฮาก็เอานั่นใส่ มันก็หอมใส่ตามหลัง
ใส่ข้าวเบือลงไป สูตรป้า
ข้าวเบือเหลือง
ข้าวเบือเหลือง
เด้อ เพราะมันเข้า ถ้าอยากเอาข้าวสารมาๆ ก็ได้ เพียงข้าวเบือนี่มันหอม
ข้าวเบือนี้ป้าบอกว่าอร่อยมาก ข้าวเบือสูตรป้านี่อร่อย ทำแห้งๆ ข้าวเบือแห้ง มาเก็บไว้ในโถได้
บ้านเฮาเอิ้นข้าวอิหยัง ข้าวคั่ว
ข้าวใส่ปลาแดกหน่อยบ่
เออ บ่ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มัน ข้าวอันนี้ เพราะว่าคันเฮาจะคั่ว เฮาต้องคั่วให้ไหม้เลย แม่นคั่วใส่ลาบแม่นบ่ล่ะ
เออ
อันนี้เขาจะลาบเขาใส่เป็นข้าวเบือ ใส่อ่อมนกอ่อมหนูเป็นซี้นะ
อ๋อ หลังจากใส่ข้าวเบือน้ำก็ข้นลงเนี่ย หอมเลย เออ ใส่ข้าวเบือแล้วหอมเนาะ ให้กลิ่น
ผู้ไทยเขาเอิ้นข้าวนั่น ผู้ไทยเขาเอิ้นข้าวจี่เนาะ
นะ
ผู้ไทยเขาเอิ้นอันข้าวแกงหน่อไม้ เขาเอาข้าวเฮามาจี่ไฟ
อ๋อ มาโขลก
เออ
มันหอมเลยเนาะ
ตีให้มันแตกๆ โขลกแล้วก็ตำ เอาไปฝางอีก เอาไปโขลกอีก เอาไปฝางโขลก ตำแล้วมันกรอบ
จี่มาย่างไฟ มาโขลก ทำให้มันหอม ข้าวเบือ
หอมแล้วมันเป็น
เออ
พวกผู้ไทยไอ้กาฬสินธุ์แขก
เออ สูตรของกาฬสินธุ์ ไทยกาฬสินธุ์ สูตรผู้ไทย ผู้ไทยกาฬสินธุ์ ทำแบบข้าวเบือนี่คนละสูตรกัน ของป้านี่ก็หอมเหมือนกัน สูตรนี่หอม
สูตรนี้มันสบาย
เก็บได้นานด้วย
เก็บได้นานด้วย ถ้าย้านมันกลิ่นบ่ดีก็เอาเข้าตู้เย็นไว้เป็นกับเป็นปี 2 ปีก็ได้เด้ โอ้ ไม่ยาก
สามารถเก็บในตู้เย็นได้เป็นนาน เป็นปี 2 ปีได้ สูตรข้าวเบือป้า สูตรเด็ด โอ้ ฟดบุบๆ หอมจัง
หอมจังนะ เราสิจี้บ่น้ำเรามันก็อร่อยอยู่ เผ็ด
อร่อยเผ็ด เผ็ดอร่อย
เผ็ดต้องเอาน้ำมันตื้มลงไปแบบปลาแดกพอแล้ว น้ำปลาใส่
หยอดน้ำปลาหน่อย สี่ห้าเหยาะ
นี่ อะไร
กลิ่นมาเข้าจมูกเลย
เขือ บักเขือสุกเลย บักเขือสุก ข้าวเบือก็ลงแล้วบัด บักเขือสุกแล้วมันก็ มันสิปรุงรสได้ก็ได้อะ บักเขือมันสุกเลย เป็นมะกรูดขิงลง ผักสะแยงขิงลง
หลังจากมันเดือด เช็ดปลาเรียบร้อย ดูมะเขือ โอเค
ดูมะเขือ ให้มะเขือสุกก่อน
มะเขือสุก เอาใส่ สุดท้ายก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดแล้วก็ใบแมง เอ้ย ใบมะระ ภาษาลาวเรียกว่ามะฮะ ผักมะฮะเนาะ มะฮะ ใส่ลงไปสุดท้าย
ภาษาลาว ภาษาไทย
ใบมะระ
กรุงเทพฯเอิ้นมะระ
เออ
อีสานทางบ้านเฮาเอิ้นผักไซ
ผักไซ เออ เออ ขม อร่อย ใส่ใบมะกรูดลงไป นี่ อยู่อเมริกาเนี่ยมันมีใบไม่ใหญ่ <laughs> เหมือนบ้านเรา
<laughs>
ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งเลยเนี่ย
บ่แล้วมัน
มีมะนาว
<laughs> มันหลาย มันหลายโพดดอก
นี่ ดู เช็คดู สุกแล้วมะเขือ
ใส่แบบประมาณมันก็เนาะ
ใส่ใบมะระ มะระลงไป ใส่ผักไซลงไป นี่
ใส่ผักไซบ้านเฮาเลย
นี่ โอ้ กลิ่นออกจมูกขมเลยเนี่ย
ผักไซบ้านเฮา
ขม เนี่ย นี่
ผักกาดมันมักผักไซมันหมดเลยผัก
เออ เนี่ย มาคนหน่อย โห แป๊บเดียวเสร็จสุก
ใส่มัน นี่ เสียดายมัน
ผักนี่ก็ไม่ใช่อยู่ที่นี่นะ อยู่เฟรสโนนู้น ขับรถไปประมาณ 6 ชั่วโมงนู่น ไปเอาไปเขานั่นน่ะ เขามีฟาร์มที่นู่นน่ะ เอามาให้มาฝาก
นี่ นี่ผักสะแยงเด้อนี่
นี่ผักขะแยงเขาปลูกเองที่นี่อ่ะ มีนะทุกวันนี้อเมริกาก็มีนี่ แต่ไม่หอมสู้บ้านเราไม่ได้
เออ บ้านเรา
ส่วนมากคนเวียดนามปลูกไง เวียดนามเขากินด้วยเนาะผักขะแยง
โอ้ เนาะ นัมเบอร์ 1
เวียดนาม
เขามักเลย
เออ ชอบ เขาไปแกงส้มกันมั้ง
อิหยังเขาก็กิน เขามัก เวียดนามมักที่สุดแหละ
นี่ ขะแยง ใส่แบบง่ายๆ เด็ดๆ ใส่อร่อยแบบนี้ อร่อยเนี่ย แบบนี้ ทำขยุมขยุมของเขา อร่อย โอ้ หอมแล้ว เนี่ย ขลุกขลิกขลุกขลิกนะ อร่อยเนี่ย นี่ โอ้ กลิ่นแซ่บออกเลยเนี่ย นี่ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ มีมะเขือ มีใบบักฮะ
เอาอีก ใบบ่
บัก เนี่ย สวยๆ เนี่ย สวยๆเลยเนี่ย นี่ ปลาไหลสูตรเด็ดสูตรป้า อร่อยอร่อยนี่
สุดท้ายนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากนะค
รับ อร่อยเผ็ด เผ็ดอร่อย